มาพบกันอีกแล้วนะคะที่โครงการ HYDE Heritage Thonglor ค่ะ ซึ่งโครงการ HYDE Heritage Thonglor นะคะ จะเป็นคอนโดมิเนียมหรูติดริมถนนใหญ่สุขุมวิทเดินไปถึง BTS ทองหล่อได้เพียงแค่ 250 เมตรค่ะ หรือว่าใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีนะคะ วันนี้จะดูคึกคักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการแถลงข่าว ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพในการบริการให้กับโครงการ HYDE Heritage Thonglor นะคะ จะพานำไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่ามี station อะไรบ้าง แล้วก็แขกที่มางานวันนี้จะได้รับอะไร service อะไรกลับไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ station แรกจาก Maserati ก่อนเลยค่ะ
รถยนต์คันนี้นะครับ จริงๆ เป็นรถยนต์รุ่นที่เป็นรถประจำตำแหน่งท่านทูตประจำประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ
โอ้ไม่ธรรมดา ใช่เป็น on demand service ของ HYATT Regency Bangkok สุขุมวิทนะคะ คือลูกบ้าน Resident ของ HYDE Heritage Thonglor สามารถ request ได้ที่อยากจะมีลีมูซีนแบบนี้ไปรับไปส่งในที่ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเท่ไม่เบานะคะยังไงขอบคุณคุณเบิร์ตมากนะคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านในที่กำลังคึกคักเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับ On Demand Service นะคะที่จะมอบให้กับลูกบ้านค่ะ ได้รับความร่วมมือจาก HYATT Regency Bangkok สุขุมวิทซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของบริษัท Grand Asset ค่ะ ด้านนี้นะคะเป็น Food and Beverage ของ Market Cafe by ข้าวค่ะ ที่อยู่ชั้น 4 ของ HYATT Regency Bangkok สุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องตัวอย่างก่อนนะคะ ตอนนี้เราถึงห้องตัวอย่าง 2 ห้องนอนแล้วนะคะ 77 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวจะขอมอบหน้าที่ให้กับ Sales Manager นะคะ ที่ดูแล HYDE Heritage Thonglor เป็นผู้แนะนำต่อไปค่ะคุณแพรว
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะคุณดาว เริ่มต้นห้องแรกก่อนที่ 2 ห้องนอนขนาด 77.1 ตารางเมตรค่ะ จุดเด่นของ 2 ห้องนอนขนาด 77 ตารางเมตรที่โครงการนี้นะคะ โครงการเตรียม island ขนาดยาวแบบนี้ให้เลยนะคะ พร้อมทั้งฟังก์ชันตู้เก็บของแบบจุใจเลยค่ะ ตั้งแต่พื้นจรดฝ้านะคะ ยังได้มอบตู้เย็นขนาด side by side แบบนี้ของ Kupperbusch จากเยอรมันนะคะ คุ้มมาก ๆ ตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณอย่างมาก ๆ นะคะ Master Bedroom ของโครงการเราค่ะ เห็นได้ถึงความโอ่โถงเลยค่ะ วางเตียง king size ได้เลยนะคะ พร้อมกับชมวิวทางด้านทิศใต้ วิวแม่น้ำบางกระเจ้าได้อีกด้วยจากตัวห้องนอนนะคะ รวมไปถึงคุณสามารถที่จะอาบน้ำไปชมวิวไปตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากโครงการเราให้ceiling 3 เมตรทุกห้อง ยังได้หน้ากว้างจนถึง 14 เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นทำให้ living area รวมไปถึง dining เนี่ย โอ่โถงโล่งสบาย แล้วก็เปิดวิวให้ทุกๆท่านเนี่ยได้รับมุมมองจากตัว city อย่างเต็มที่เลยนะคะ ห้องนอนที่ 2 เองนะคะ มีขนาดใหญ่ไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยค่ะ เราก็จัดตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โครงการเรามีโปรโมชั่นพิเศษ 2 ห้องนอนราคาเริ่มต้นเพียง 20.8 ล้านเท่านั้นสำหรับไซส์นี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้อง 43 ตารางเมตร เป็น one bedroom ค่ะ ตอนนี้แพรวยืนอยู่ในส่วนของ living จะเห็นได้ว่า โอ้โห ค่อนข้างใหญ่ แบ่งสรรในส่วนของตัวฟังก์ชันได้เป็นอย่างดี 43 ตารางเมตรของโครงการ HYDE Heritage Thonglor บอกเลยว่าใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างมากๆ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เราให้ ceiling ถึง 3 เมตร และที่นี่เน้นห้องหน้ากว้างทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาในส่วนของตัวครัวนะคะ เราก็ยังให้ตู้เก็บของแบบนี้ พร้อมไปถึงตู้เย็นแบบ built-in pantry ครบหมดแล้วนะคะ เรามาชมห้องนอนกันค่ะ มีพื้นที่ให้สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยวางเตียงแบบ king size ได้เลย แล้วก็ยังสามารถมีพื้นที่ออกไปยังระเบียงด้านนอกเพื่อชมวิว city view ได้ด้วยนะคะ ตัวห้องน้ำเองเราก็ให้อ่างอาบน้ำทุกห้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเองท่านไหนนะคะ ชอบใช้อ่างอาบน้ำเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าต้องการซื้อไว้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ตัวห้องไซส์ 43 ตารางเมตรนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับ 43 ตารางเมตร ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 9.99 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ limited นะคะจำกัดไม่ได้มีทุกห้องนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนเนอะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นค่ะ เรามีโปรโมชั่นของ KTC ซึ่งมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า KTC โดยเฉพาะ
สำหรับลูกค้านะคะที่ถือบัตร KTC ทุกแบบเลยนะคะ คุณสามารถรูดเงินจองและเงินทำสัญญา 0% ผ่อน 0% 10 เดือนได้
ต่อที่ 1 ก็คือ 0% 10 เดือนนะคะสำหรับต่อที่
ใช่ค่ะ
2 ของลูกค้า KTC ค่ะ ก็จะเป็นจองเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ ก็คือสูงสุด 100,000 บาท
จะได้รับ Hotel Voucher นะคะ ซึ่งเป็น Voucher พิเศษสุดจากเครือโรงแรมในเครือของ Grand Asset
ใช่ค่ะซึ่งโรงแรมในเครือของ
ค่ะ
Grand Asset นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะคะ ทั้งกรุงเทพแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีอีกหนึ่งโรงแรมพันธมิตรที่จังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้ช่วงแรกของเรานะคะ เราขอจบตรงนี้ก่อนเนอะเรายกหน้าที่ให้กับเวทีใหญ่ข้างล่างต่อไป
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะโอเคขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ